ช่วงนี้มีเรื่องเล่า ช่วงเวลานี้นะคะนิตามีศิลปินท่านหนึ่งค่ะที่มีความสามารถมากๆมีใจรักในเรื่องของการร้องเพลงไม่พอยังมีความสามารถในเรื่องของการแต่งเพลงเขียนเพลงนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เราชื่นชมกันมาตลอดว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นนักเขียนเนี่ยไม่ได้เขียนแค่บทความไม่ได้เขียนแค่กลอนไม่ได้เขียนแค่หนังสือแต่การแต่งเพลงการเขียนเพลงนี่ก็คือเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งในเรื่องของงานเขียนในเรื่องของวรรณกรรมดีๆด้วยนะคะเพราะว่าเพลงหลายๆเพลงก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวให้จบภายในหนึ่งเพลงนี่คือโอ้โหสุดยอดมากๆวันนี้ตาจะมาพูดคุยกับหนึ่งท่านนะคะอย่างที่บอกไปว่าเป็นศิลปินมากความสามารถเหลือเกินค่ะและตอนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตาครับ
เอิร์ท กษิดิ์เดชนั่นเองนะคะให้ฟังเสียงหล่อๆกันก่อนนะคะ
สวัสดีแฟนๆรายการทุกคนครับ ผมเอิร์ธ กษิเดชนะครับ ก็เป็นนักร้องแล้วก็นักเขียนเพลงอิสระครับ
ค่ะต้องถามก่อนว่าเรื่องของงานเขียนที่เรามีโอกาสได้มาเขียนเพลงนี่คือมันเริ่มต้นจากอะไรอะคะเอิร์ธ
เหมือนการค้นพบพรสวรรค์ตัวเองนะฮะในช่วงมัธยมครับช่วงตอนเรียนอยู่ช่วงมสามครับก็คืออาจจะเริ่มจากการที่เราเรียนร้องเพลงมาก่อนชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองอยากมีเพลงเป็นของตัวเองก็เลยลองนั่งเขียนเพลงดูอะไรแบบนี้ครับก็เลยได้เพลงเพลงนึงขึ้นมาในตอนนั้นนะครับซึ่งเราก็ค้นพบพรพรสวรรค์จากตัวเองณตอนนั้นเลยแล้วก็ทำเพลงมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับแล้วก็
อืม อืม
ก็จะมีอย่างหนึ่งที่จะช่วยเหลือให้เราแบบสามารถเขียนเพลงได้ดีขึ้นนั่นคือการอ่านอ่านหนังสือหรือว่าอ่านวรรณกรรมต่างๆอะไรแบบนี้ครับที่ทำให้เราได้เห็นความสวยงามของภาษามากขึ้นแล้วก็มา adapt ใช้กับงานในส่วนนี้ได้อะไรแบบนี้ครับพี่ตา
ปกติเอิร์ธเป็นคนชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เล็กๆเลยไหมคะ
ชอบครับชอบแต่ว่าถ้าจะบอกว่าชอบเลยอาจจะชอบในช่วงที่เราโตขึ้นมากกว่าครับคือตอนเด็กๆเนี่ยที่ต้องอ่านก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะหนังสือเรียนอะไรแบบนี้ครับแต่พอว่าเราโตขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะด้วยไลฟ์สไตล์ของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปไปพอสมควรเลยนะครับเราค่อนข้างจะรักความสันโดษหรือว่ารักความสงบมากขึ้นสิ่งที่จะช่วยเหลือเราได้ในความสงบตรงนี้ก็คือการอ่านหนังสือก็เป็นอย่างหนึ่งครับก็เลยทุกวันนี้ก็เลยแบบการอ่านหนังสือก็เป็นไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งของผมไปแล้วครับพี่นิตา
เราเริ่มต้นจากการอ่านในแนวไหนอะคะ
นิยายครับ
นิยายก่อนอ๋อ
นวนิยายครับอย่างเช่นแบบนิยายที่ adapt มาจากภาพยนตร์หรือว่าเป็นนิยายที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์อะไรแบบนี้ครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือเอ่อชอบดูหนังชอบดูซีรีส์ชอบดูอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็เพิ่งทราบว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันถูกถูกเป็นวรรณกรรมหรือเป็นหนังสือมาก่อนหรืออะไรแบบนี้ครับแล้วถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ก็เลยทำให้เราได้ดูทั้งภาพยนตร์ด้วยได้กลับไปอ่านหนังสือด้วยอะไรแบบนี้ครับ
และอารมณ์มันต่างกันไหมคะ
โอ้ต่างนะครับหลายๆเรื่องเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบพอเราดูภาพยนตร์ก่อนอย่างเงี้ยพอกลับไปอ่านในหนังสือเนี่ยเออมันมันมีความแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยในบางเรื่องอาจจะด้วยความที่ผู้เขียนเขียนหนังสือมาเขาอาจจะตีความเรื่องราวของเขาอีกแบบนึงแต่ผู้ที่สร้างภาพยนตร์หรืออะไรแบบนี้ครับอาจจะไปอ่านแล้วก็มาตีความอีกรูปแบบนึงมันเลยกลายเป็นเหมือนแบบหนังคนละเรื่องหรือคนละเรื่องเลยครับ
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นแค่ ชื่อเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าเออต่อให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันแต่ว่าถูกนำเสนอผ่านรูปแบบสองรูปแบบเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนคนละเนื้อเรื่องเลยก็ถือว่าดีครับสำหรับคนที่ได้ติดตามอ่านหรือได้ดูเนื้อเรื่องนั้นนะฮะ
แล้วแต่ว่าเราจะชอบเสพแบบไหนอย่างเอิร์ธเองนี่คือบางทีดูภาพยนตร์ก็อยากจะไปอ่านวรรณกรรม ดูอ่านวรรณกรรมมันก็อยากไปดูที่เขามาทำเป็นภาพยนตร์อะนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเอาจริง ๆ หลาย ๆคนชอบพูดว่าเวลาที่เราอ่านอะ
ครับ
มันก็จะบวกกับจินตนาการของเราไปในตัวด้วย แต่พอถ่ายทอดออกมาเป็นภาพอย่างภาพยนตร์ต่าง ๆ เนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง เรื่องของการตีความเหมือนที่เอิร์ธบอกเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้แตกต่างจากหนังสือพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางทีจินตนาการที่เราอ่านในหนังสือมันอาจจะทำไม่ได้ในชีวิตจริงก็ได้ พอโตมาเราก็มีโอกาสได้ชอบในส่วนนี้มากขึ้น มันเหมือนกับทำให้เราได้อยู่กับตัวเองไหมคะ?
ใช่ครับอย่างโอ้ยิ่งในช่วงตอนที่โควิดระบาดหนักๆหรืออะไรแบบนี้ครับช่วงนั้นที่มันอาจจะไม่สามารถออกไปไหนข้างนอกได้แบบปกติอะไรเงี้ยผมว่าการอ่านหนังสือก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนได้ท่องไปในจินตนาการหรือว่าได้หาความรู้เข้าตัวเองในวันที่อยู่ที่บ้านหรืออะไรแบบนี้ด้วยครับมันมันก็เป็น
อืม
hobby ที่สร้างประโยชน์ให้กับความคิดของเรานะครับในส่วน
ค่ะ แล้วเอิร์ธชอบอ่านแบบ ตอนนี้เขามีเป็นแบบ อีบุ๊ก เนาะ แล้วก็แบบหรืออ่านเป็นหนังสือชอบแบบไหนมากกว่ากันอะคะ?
ครับ ชอบเป็นเล่มครับยังชอบกับการที่แบบเราได้หยิบหนังสือเปิดทีละหน้าได้จับกระดาษได้อ่านแบบตัวอักษรทีละข้อความแต่ละบรรทัดผมผมยังอินกับการอ่านเป็นเล่มมากกว่าอีบุ๊กนะครับ
และแน่นอนว่าอ่านหนังสือมาเยอะมาก ๆ เออ ต้องแบบมีหนังสือที่แบบประทับใจที่สุด ชอบที่สุดใช่ไหมคะ?
มีครับคือมีหลายเล่มเลยแต่ว่าถ้าเลือกที่สุดจริงๆเนี่ยอาจจะต้องแบบแยกเป็นแต่ละหมวดหมู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้ก็ก็คัดมาเล่มหนึ่งแล้วกันครับที่ว่า
อืม ค่ะ
ประทับใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นิตาครับ
อันนี้เรียกว่าหมวดหมู่ไหนคะ?
เป็นนิยายครับ
นิยายค่ะ
นิยายครับผมซึ่งก็อย่างที่เกริ่นไปสักครู่ครับคือผมเป็นคนที่ชอบดูหนังด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นนิยายครับแล้วก็เคยมีเป็นภาพยนตร์อะไรแบบนี้ครับ
คือเรื่อง ค่ะ
ชื่อเดียวกับภาพยนตร์ก็มีชื่อว่า A Clockwork Orange ครับซึ่งถ้าแปลไทยก็แปลว่าคนไขลานคนไขลานก็ชอบมากๆครับอาจจะด้วยความที่ผมเคยดูเป็นภาพยนตร์มาก่อนตัวภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ที่เก่ามากเลยนะครับเป็นภาพยนตร์ปี
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับพี่นิตาครับ
โอ้โฮ
เก่ามากคือผมก็เกิดไม่ทันนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมยังเห็นเกี่ยวกับเพจในเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือว่าของที่ระลึกหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีเหมือนทุกปีเลยผมจะเห็นเรื่องเนี้ยถูกยกขึ้นมาพูดอยู่ตลอดผมก็เลยแบบสงสัยว่ามันคือภาพยนตร์เรื่องอะไรก็เลยไปหาข้อมูลมาครับตอนนั้นมันเป็นภาพยนตร์เก่ามากๆอะฮะแล้วเป็นภาพยนตร์ที่ถูกแบนในหลายๆประเทศเราก็ตกใจว่าทำไมมันถูกแบนมันอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงมากครับแล้วก็มีอะไรที่มันแบบอาจจะด้วยความที่เป็นเรทที่ไม่สามารถที่ทุกคนจะดูได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในยุคนั้นนะมันมันค่อนข้างรุนแรงอะแต่ว่าเรากลับมาดูยุคนี้มันก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะแต่ถามว่ามันก็เป็นการนำเสนอที่ค่อนข้างจะแบบว่าเห็นกันโฉงฉางเลยในฉากรุนแรงอะไรที่มันแบบโหดูแล้วดูแล้วก็
อืม อืมค่ะ สะท้อนจริงๆ
สะท้อนมากๆครับ
ค่ะ
เลยเลยไปหาหนังดูก่อนครับเพราะว่าด้วยความสงสัยว่าทำไมคนถึงชื่นชมหนังเรื่องนี้เยอะทั้งนั้นที่เป็นหนังที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อทุกคนดูเลยครับก็เลยไปย้อนหาหนังดูครับพอดูเสร็จเพิ่งรู้ว่ามันมันเคยเป็นนิยายมาก่อนตัวหนังเนี่ยก็เป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่ผมชอบงานเขาอยู่แล้วครับคือสแตนลีย์คูบริกก็จะเป็นแบบเขาจะเป็นสไตล์หนังชอบทำหนังที่เป็นหนังอาร์ตนะครับหนังเข้าใจยากหนังที่จะมีใส่ความเป็นศิลปะเข้าไปในภาพยนตร์ด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวนักแสดงเนี่ยคือมาลคอมแมคโดเวลครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในปูชนียบุคคลของวงการภาพยนตร์ของฮอลลีวูดไปแล้วซึ่งซึ่งตอนนั้นเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยครับเรื่องเรื่องของมันนะครับผม ผมค่อนข้างจะแบบแปลกใจว่าในยุคสมัยนั้นเขาสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ยังไงอย่างเช่นแบบมันเป็นเรื่องของวัยรุ่นคนหนึ่งครับชื่ออเล็กเดลาดผมเรียกว่าอเล็กซ์แล้วกันก็เขาจะตั้งกลุ่มกับเพื่อนๆอีกสามคนนะครับเป็นแก๊งอันธพาลป่วนเมืองซึ่งในเมืองที่เขาอยู่เนี่ยมันน่าจะเป็นประเทศอังกฤษนะครับแต่ว่าเป็นประเทศอังกฤษที่ในอนาคตซึ่งเขาไม่ได้บอกนะครับว่ามันเป็นปีปีอะไรแต่ว่ามันเป็นโลกอนาคตที่เสื่อมเสื่อมโทรมและเสื่อมทรามมากๆนะครับด้วยความที่บางทีกฎหมายไม่สามารถเอาผิดได้เลยแบบนี้มันเป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมมากๆเลยฮะเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นมุมที่ดูแล้วมันดูมันค่อนข้างจะมืดมนและ
ค่ะ
dark มากๆแต่ว่าสิ่งที่ภาพยนตร์นำเสนอเนี่ยมันมันมีทั้งความเป็นภาพศิลปะดนตรีประกอบที่งดงามการแต่งตัวที่แบบสุดโต่งมากในโลกอนาคตหรือว่าการกระทำหลายๆอย่างที่โอ้เขากล้านำเสนอจริงๆแต่ว่าสุดท้ายในสิ่งที่เขานำเสนอเราเนี่ยตอนดูผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขานำเสนอเราสุดท้ายมันมีข้อคิดหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันกลับมาสอนคนที่ดูได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆมันเลยทำให้ผมประทับใจว่าเออหนังแบบนี้มันก็สามารถให้แนวคิดดีๆกับเราได้เช่นกันพอเรากลับไปอ่านเป็นเวอร์ชันหนังสือเนี่ยผมจำได้ผมผมดูเขาเสร็จผมอยากหาหนังสืออ่านมากแล้วมันหายากมากเลยครับพี่ตาผมผมจำได้ว่าผมไปหาที่งานสัปดาห์หนังสือครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเลยฮะผมหาเล่มนี้ที่เป็น
ค่ะ
original ของเขาเนี่ยโอ้เดินหาทั้งวัน <laughs> ไม่มีร้านไหนมีนะไปเจออยู่ร้านนึงเขาบอกเหลืออยู่เล่มเดียว
โอ้โฮ
คือแบบหาแบบหามาก็ก็ซื้อเลยฮะตอนนั้นซื้อมาเลยแล้วก็ก็เลยเปิดอ่านดูก็คือว่าอ่าหนังสือเล่มนี้มันเป็น original นะฮะเขียนโดยชื่อคุณแอนโทนีเบอร์เจสเป็นนักเขียนชาวอังกฤษนี่แหละครับก็เป็นหนังสือเล่มนี้มาก่อนเลยก่อนจะกลายมาเป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงนะฮะแล้วหนังสือเล่มนี้ครับฉบับแปลไทยเนี่ยแปลโดยคุณปราบดาหยุ่นแกก็ชื่นชอบนิยายเรื่องนี้เหมือนกันแกก็เลยแบบรับหน้าที่แปลตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดีใจที่ได้หนังสือเล่มนี้มาแล้วก็รู้สึกว่าที่ผมได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การตีพิมพ์ครั้งแรกครับเพราะรู้สึกว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยมันมีการตีพิมพ์หลายครั้งและเปลี่ยนหน้าปกหลายรูปแบบมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันมันหายากมากพอเรามานั่งลองอ่านดูนะครับมันมีความแตกต่างจากภาพยนตร์พอสมควรเลยครับคุณตาครับแต่อย่างดีที่ว่าเนื้อเรื่องหลักๆของเขาเนี่ยมันยังคงมันยังคงเป็นเนื้อหาที่ไม่ต่างมากแต่มันมีบทสรุปของเรื่องราวเนี่ยไม่เหมือนกันเลยครับมันไปคนละทิศละทางเลยแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
message ที่เขาพยายามจะสื่อสารกับกับผู้ที่ได้อ่านงานตัวนี้มันมันยังคงแบบทัชใจเราอะครับด้วยความที่แบบมันมีข้อคิดบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเออมันมันสุดยอดมากๆเลยครับเพราะเขาตีความออกมาได้ได้ยอดเยี่ยมมากๆความจริงที่มันเป็นเนื้อหาก็เกี่ยวกับวัยรุ่นนะฮะที่ที่บอกไปชื่ออเล็กซ์นะฮะอเล็กซ์เดลาสก็เป็นวัยรุ่นที่มันเปิดเรื่องด้วยการที่เขาเป็นแก๊งอันธพาลเป็นหัวโจกไปป่วนเมืองไปปล้นบ้านมหาเศรษฐีไปทำอะไรแบบไม่ดีนอกกฎหมายแบบใช้ความรุนแรงนะครับตอนที่เราอ่านเราก็รู้สึกโอ้โหเราเราเราเกลียดไอ้ตัวละครนี้มากเลยเราเกลียดไอ้คนคนนี้มากเลยมันมันทำอะไรเลวร้ายหลายอย่างเหลือเกินกับเพื่อนๆของเขานะครับจนกระทั่งเราได้เห็นชีวิตอีกมุมของเขานะครับก็คือในตอนที่เขาตอนกลางคืนเนี่ยเขาออกไปทำตัวไม่ดีกับเพื่อนๆเขาแต่พอเขากลับมาที่บ้านสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นอย่างแรกของตัวละครตัวนี้ก็คือว่าเขาอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้
ค่ะ อืม
ให้ความอบอุ่นกับเขาเพียงพอ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ใส่ใจเขาหรืออะไรแบบนี้ก็เลยทำให้หนึ่งเราได้เห็นตะกอนบาดแผลในใจของเขาอะครับว่าเออสิ่งที่เขาไปแสดงออกทางสังคมเนี่ยมันอาจจะมาจากที่บ้านของเขาก็ได้อันนี้ก็เป็นก็เป็นหนึ่งสิ่งสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นตัวละครตัวนี้ในแวดวงสังคมของเขาอะนะครับแล้วก็มันจะมีจุดเปลี่ยนของเหตุการณ์ก็คือว่าเขาได้เดินทางไปปล้นที่บ้านเศรษฐีบ้านหนึ่งแล้วเกิดถูกตำรวจจับแต่เพื่อนๆอีกสามคนหนีรอดแล้วทิ้งเขาไว้ทิ้งเขาไว้อยู่อยู่ลำพัง
อืม อืม
<laughs> จนตำรวจจับเข้าเรือนจำอันนี้คือจุดจุดเปลี่ยนสำคัญของของคำว่าคนไขลานที่เป็นชื่อชื่อหนังสือเล่มนี้มากเลยก็คือว่าตอนตอนนั้นเนี่ยฮะกรมตำรวจที่จับเขาไปเนี่ยเขากำลังจะมีเหมือนเป็นโปรแกรมพิเศษสำหรับนักโทษเป็นเหมือนโปรแกรมทดลองอะครับที่จะจับนักโทษเนี่ยไปทดลองโดยการเปลี่ยนพฤติกรรมภายในซึ่งตอนแรกผมก็งงว่าเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรใช่ไหมครับว่าเขาก็จะจับเอานักโทษที่รู้สึกว่าคนเนี้ยทำคดีมากที่สุดมาเนี่ยจะเปลี่ยนให้เขาเป็นคนดีแล้วกลับสู่สังคมให้ได้อ่ะมันฟังมันฟังดูดีมากเลยนะครับว่าแบบว่ากรมราชทัณฑ์หรือว่าตำรวจเนี่ยอยากจะเปลี่ยนนักโทษคนหนึ่งให้ให้กลายเป็นคนดีแล้วกลับคืนสู่สังคมเขาก็เลยดึงอเล็กซ์เนี่ยเป็นใช้คำว่าหนูทดลองก็ได้ครับหนูทดลองคนแรกที่ที่ทางเรือนจำต้องการจะทดลองกับกับกับเขาอะนะก็คือแบบเหมือนอเล็กซ์เคยทำอะไรมาเขาจะให้อเล็กซ์โดนอย่างนั้นหมดเลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
เคยทำร้ายร่างกายคนมาใช่ไหมก็โดนทำร้ายร่างกายด้วยเคยโดนแบบทำอะไรไม่ดีก็ก็โดนทุกอย่างโดนจับเขาเรียกว่าโดนโดนทรมานในเรือนจำอะครับจนจนสภาพจิตใจเขาเปลี่ยนคือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบแม้กระทั่งจะทำอะไรแบบเดิมหรือมีความคิดแบบเดิมเนี่ยอะไรจะมีความรู้สึกผิดตลอดเวลาจะไม่กล้าที่จะทำอะไรไม่กล้าที่จะแม้กระทั่งการขยับตัวการอะไรทุกอย่างมันมันถูกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเหมือนกับว่าเขาใช้ความรุนแรงเปลี่ยนคนรุนแรงให้กลายเป็นคนอ่อนโยนในนั้นโหมันมันมันดูมันดูหดหู่และรุนแรงมากเลยครับแต่ว่าอเล็กซ์ตอนนั้นกลายเป็นคนดีเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าเขาก็ไม่กล้าทำอะไรแล้วสุดท้ายพอเขาพ้นโทษเขาก็จะถูกเรือนจำผลักออกกลับไปสู่สังคมว่าเออเหมือนเหมือนทางกรมราชทัณฑ์เขาดีใจที่ว่าการทดลองนี้มันสำเร็จแหละเราเปลี่ยนวัยรุ่นคนหนึ่งที่เคยเป็นอันธพาลสังคมกลายเป็นคนดีแล้วกลับสู่สังคมได้อย่างปกติสุขอันนั้นคือสิ่งที่เขาตั้งใจครับแต่พออเล็กซ์กลับไปสู่สังคมเดิมที่เขาอยู่ปุ๊บเขารู้สึกเขาดีใจครับว่าเขาเป็นคนเดิมคนดีแหละทุกอย่างสิ่งที่เขาทำอย่างแรกคือกลับกลับไปหาครอบครัวของเขาคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงดูเขาอย่างยอดเยี่ยมนักอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจมากครับพอเขารู้สึกเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเขาเป็นคนดีแหละกลับไปสู่ที่บ้านแต่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำกับเขาคือเขาไปรับเด็กคนอื่นมาเลี้ยงในระหว่างที่อเล็กซ์อยู่ในเรือนจำเราก็ตกใจว่าโอ้ทำไมมันมันมันกลับไปสู่ความพลิกล็อกตรงนี้อีกอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ครับก็กลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนเขาเขาติดภาพเดิมที่ว่าอเล็กซ์เป็นอันธพาลสังคมเป็นอะไรแบบนี้แล้วเขาก็รู้สึกไม่ไม่รู้สึกดีใจที่มีอเล็กซ์เป็นลูกอะครับต่อให้ลูกเข้าเรือนจำแล้วกลับออกมาแล้วเขาก็ยังคงมองว่าลูกลูกตัวเองเป็นอันธพาลคนเดิมเสมอ
อ้าว ขนาดครอบครัวยังไม่ยอมรับ
เขาก็เลย ใช่ครับมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันดูมันมัน dark มากครับแต่ว่า มันมันสะท้อนบางอย่างว่าสังคมจริงๆเนี่ยมันก็มันก็มีอะไรแบบนี้นะฮะที่ที่ ที่การที่คนหนึ่งทำผิดแล้วสุดท้ายก็ต่อให้เขาปรับปรุงตัวเองได้แล้วก็ไม่มีใครยอมรับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ที่ที่ค่อนข้างเลวร้ายมากในสังคมจริงๆด้วยครับคุณนิตา
ค่ะ
แล้วเขาก็เล่าออกมาได้อย่างแบบตอนที่อ่านเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหมันเขาใช้คำแต่ละคำได้อย่างสวยงามแล้วก็เข้าถึงมากๆเลยสุดท้ายก็เลยต้องต้องออกจากบ้านที่ตัวเองอยู่เพื่อไปหาที่อยู่เองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาเองเชื่อมั่นว่าตอนนี้เขาเป็นคนใหม่แล้วเขาเป็นคนดีแล้วอะไรแบบเนี้ยเขาเขาคงอยู่ในสังคมตรงนี้ได้แต่ไม่ใช่เลยครับ
อืม
ไม่ใช่เลยครับเขาเหมือนเขาออกไปข้างนอกเขาเจอกลุ่มคนที่เขาเคยทำร้ายมาก่อนเจอแบบเศรษฐีที่เขาเคยปล้นมาก่อนจำได้ก็กลายเป็นว่าทุกคนไม่ให้อภัยในสิ่งที่เราทำก็
อืม
ทำร้ายเขาคืนบ้างหรือว่าขโมยของเขาคืนบ้างอะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้อเล็กซ์เหมือนเขาอย่างที่เขาเข้าในโปรแกรมบำบัดของกรมราชทัณฑ์มานะครับเขาจะทำอะไรเขาเขาไม่สามารถทำได้เลยครับเขาจะทำร้ายร่างกายคนเหมือนเหมือนเดิมเนี่ยมันจะมีความคิดบางอย่างที่ทำให้เขาต้องหยุดตัวเองอ่ะแล้วเขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้
อืม
เลยด้วยซ้ำเหมือนกลายว่าเขาเขาถูกสังคมที่เขาเคยทำร้ายมาก่อนทำร้ายเขาคืนในตอนนี้มันเลยรู้สึกว่าโอ้โหมันมันค่อนข้างเราอ่านแล้วก็สะอึกเหมือนกันนะว่ามัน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 โหดร้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาก็ไปเจอเพื่อนเขาที่เคยอยู่ในกลุ่มอันธพาลเดียวกันกับเขานั่นแหละซึ่งในกลุ่มของเขาเนี่ยจะมีอยู่สามคน
ค่ะ
แต่เขาเจอสองคนอีกคนนึงไม่รู้หายไปไหนนะฮะเขาเจอสองคนสองคนนั้นทุกวันนี้เป็นตำรวจไปแล้วเขาก็ดีใจเฮ้ยเพื่อนเราเป็นตำรวจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเหมือนก็แบบรู้สึกดีมากว่าเออเพื่อนเราเป็นตำรวจไปแล้วแต่ว่าพอเจอปุ๊บเพื่อนก็แบบไม่ได้ต้อนรับเขาอะเพราะว่าเหมือนเขาก็มองว่าอะไรก็เป็นเป็นนักโทษอะแล้วเขาก็คงเป็นตำรวจที่ก็คงไม่อยากสนิทกับนักโทษแล้วก็กลายเป็นว่าตำรวจสองคนนี้ก็เป็นตำรวจที่ไม่ดีเหมือนเดิมนะฮะ
อืม เป็นคนละคน อืม อ้าว
ก็กลายเป็นว่าก็คือเป็นอันธพาลคนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเป็นตำรวจในสังคมด้วยเป็นตำรวจที่รีดไถเป็นอะไรที่แบบนั่นแหละครับซึ่งเขาได้กลายเป็นตำรวจสองคนซึ่งในหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าเขาเป็นตำรวจได้อย่างไรหรือ
ค่ะ
เขาขโมยชุดตำรวจมาใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่ง
<chuckles>
มันกลายเป็นว่าแบบสังคมที่อเล็กซ์อยู่อ่ะมันเลยดูโหดร้ายมากเลยครับจากจากในช่วงครึ่งแรกอะครับก่อนที่ก่อนที่เขาจะถูกจับเนี่ยมันเหมือนว่าความชั่วร้ายเนี่ยมันออกมาจากตัวของเขาแล้วมันทำให้สังคมเลวร้ายแต่พอเขาออกมาจากเรือนจำแล้วแล้วออกมาอยู่สังคมเนี่ยสิ่งที่นักเขียนเล่าให้เราเห็นภาพเนี่ยมันกลายเป็นว่าหรือสังคมต่างหากที่มันเลวร้ายของมันอยู่แล้ว ต่อให้เราเป็นคนดีหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่สังคมมันก็เป็นแบบนั้นของมันอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมันมันถึงสะท้อนให้ผมเห็นเลยว่าโอ้โหมันมันค่อนข้างจะมีแมสเสจที่ลึกซึ้งนะครับแล้วก็แบบ
อืม
โหมันมันมันอ่านแล้วมันก็มีความ หดหู่บางอย่างมีความอะไรบางอย่างแล้วมันก็สะท้อนให้เห็นความด้านมืดของสังคมได้ดีมากๆเลย
แต่เหมือนอเล็กเองเหมือนแบบว่าโดนแล้วโดนอีกไหม
จนอะไรก็แบบ
อยู่ในคุก
โดนแล้วโดนอีกครับคือ
เออ ออกมาข้างนอกอีก
คือ ใช่ครับคือตอนแรกผมอ่านนะผมรู้สึกเกลียดตัวละครตัวนี้มากแต่พอแต่พอครึ่งเนี้ยครึ่งหลังเนี้ยที่ออกมาจากกรมราชทัณฑ์ที่เขาไปถูกคอร์สบำบัดมาแล้วเนี่ยผมสงสารเขามากเลยเขาแบบเฮ้ยทำไมชีวิตเขาเขาโหดร้ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยเออไหนๆในเมื่อสังคมอ่ะไม่ไม่ไม่ต้อนรับเขาที่จะเป็นคนดีอ่ะแล้วการที่เขาเป็นคนดีมากๆเขาก็ไม่สามารถอยู่ในสังคมตรงนี้ได้อ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองกลับไปเป็นไอ้คนเลวคนเดิมแล้วล่ะเขารู้สึกแบบนั้นแหละเขาก็เลยรู้สึกว่าต้องไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งให้ได้ที่ที่ที่หาตัวไม่เจอครับไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนก็บอกว่า
อืม
ตอนก็เขาเลยรู้สึกว่าเขาจะรวมทีมอีกครั้งหนึ่งโดยเอ้าสองคนก็ได้เราจะกลับไปทำ เรื่องแบบเดิมแล้วเพราะว่าเป็นคนนี้แล้วมันไม่ work ในสังคมแบบนี้แล้วเขาก็ไปเจอเพื่อนของเขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอันนี้เป็นเป็นตอนจบของเรื่องแล้วนะครับเรารู้สึกว่ามัน
ค่ะ
message ตรงนี้มันดีมากๆเลยผมรู้สึกมันมันมัน touch มากจากจากเรื่องที่เราทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันถูกสรุปในในอีเวนต์ตรงนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือเขานัดเจอเพื่อนคนนี้แต่สิ่งที่เจอก็คือเพื่อนคนนี้ครับมากับผู้หญิงคนหนึ่งก็มานั่งโต๊ะเดียวกันกับอะไรอะไรก็พูดคุยว่าเฮ้ยเรากลับไปทำอะไรแบบเดิมดีไหมกลับไปแบบไปทำไปทำลายสังคมไปเล่นสนุกกันเหมือนเดิมไหมไปปล้นไปอะไรกันเหมือนเดิมไหมเรารู้สึกว่ามันเราเราเรา enjoy กันมากกับอะไรตรงนั้นแต่เพื่อนคนนี้ครับเขาเขามากับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเราเรากลับไปทำอะไรแบบเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเป็นพ่อคนอะไรแบบเนี้ยซึ่งอะไรก็ตกใจครับว่า ทำไมไม่ไม่กลับไปทำอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนตกใจว่าทำไมเพื่อนเพื่อนถึงถึงเปลี่ยนเพราะว่าเหมือนสมัยก่อนนะครับอะไรพูดอะไรคนคนนี้จะจะเป็นคนที่ฟังเขามากๆแล้วต้องตามเขาทุกอย่างแต่เพื่อนนี้บอกว่าเฮ้ยเพื่อนนายอ่ะตอนที่นายเข้าไปอยู่เรือนจำอ่ะนายได้นับไหมว่านายเข้าไปอยู่ตรงนั้นนายกี่ปีแล้วบอกไม่ได้นับบอกมาหลายปีมากเลยนะบอกว่าตอนที่นายเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะเราไม่รู้หรอกว่านายไปเจออะไรมาบ้างแต่ว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทุกคนต้องเติบโตขึ้นเราเองก็เติบโตขึ้นนะเราไม่ใช่วัยรุ่นคนเดิมที่จะกลับไปทำอะไรแบบนั้นได้อีกแล้วเรากำลังจะมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยแต่อะไรก็เหมือนแบบเขาก็แบบมีความเชื่อครับเขาก็จึงแบบเฮ้ยต้องมีนายว่ะเราต้องไปทำอะไรกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่เพื่อนคนนี้เขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยชีวิตเราเราเลือกได้นะเว้ยเออเขาบอกสังคมอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะเราไม่รู้นายเจออะไรมาเราไม่รู้นายอยากต่อต้านสังคมอะไรยังไงอ่ะเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเชื่อเหอะว่าเราเปลี่ยนแปลงได้นะเว้ยจากตัวเราเองไม่ต้องแบบให้สังคมมากดดันให้เรากลายเป็นใครหรือว่าต้องไปเจอคอสลำบากหรือว่าต้องไปเจออะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงเราอ่ะเราอ่ะเลือกเป็นได้นะนั่นคือสิ่งที่เพื่อนอะไรบอกแล้ววันนี้บอกเขาเลือกแล้วเขาเลือกจะมีชีวิตปกติสุขแล้วก็เลือกที่จะเป็นพ่อของลูกแล้วก็มีครอบครัวซึ่งเขาหวังว่าอเล็กเนี่ยจะค้นเจอพบเจอความสงบสุขของตัวเองได้สักทีแล้วก็หวังว่าจะมีชีวิตปกติสุขนะเพราะวันนี้เขาเจอแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับคือมันเป็น message ที่ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วเขาบอกงั้นก็แล้วเขาก็ล่ำลากันไปครับแล้ววันนั้นอเล็กซ์เหมือนว่าอเล็กซ์ก็ได้แบบได้เรียนรู้จากเพื่อนคนนี้ในการบทสนทนาไม่กี่คำจากแบบช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาที่เขาเจออะไรที่มันโหดร้ายมาตลอดเขาคิดว่าสังคมอ่ะมันเสื่อมทราม
อืม
เขาต้องเขาต้องแบบเปลี่ยนตัวตามสังคมเพื่อที่จะต่อสู้กับสังคมตรงนั้นแต่ความจริงไม่ใช่เลยฮะมันอยู่ที่เราเพื่อนบอกมาทุกอย่างมันอยู่ที่เราเท่านั้นคือเราเลือกจะเป็นคนดีได้นะต่อให้สังคมรอบตัวเราอ่ะมันมันไม่เอื้อเลยที่จะให้เราเป็นคนแบบนั้นแต่สุดท้ายทุกอย่างมันอยู่ที่เราจริงๆครับอันนี้คือ message ที่ผมรู้สึกว่ามันมันทรงพลังมากครับนิตามันแบบมันทรงพลังสำหรับผมมากจริงๆเรารู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มันกลายเป็นหนังสือที่แบบมันทรงคุณค่าในใจผมนะแต่แต่มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับผู้อ่านทุกท่านแต่ว่าเรารู้สึกว่า message ที่เขา ทิ้งไว้ตอนท้ายเรื่องเนี่ยมันคือบทสรุปที่ดีงามมากๆว่าเราสามารถชักจูงใจเราไปในทางที่ดีได้ครับต่อให้สังคมอ่ะมันจะพาเราไปเจออะไรก็ตามหรือว่าจะมีใครมาปรับเปลี่ยนกลไกภายในของเราอ่ะแต่สุดท้ายทุกอย่างมันอยู่ที่เราเลือกเองว่าเราจะเป็นใครตรงนั้นมากกว่าอันนี้ผมว่ามันเป็น
อืม
message ที่โหที่มันส่งพลังจริงๆครับเราไม่แปลกใจว่าถูกเอาไปทำเป็นภาพยนตร์แล้วยังคงถูกพูดถึงทั้งตัวหนังสือหรือว่าตัวภาพยนตร์ยังถูกพูดถึงจนถึงทุกวันที่มันถูกเขียนมาน่าจะเก็บสักห้าสิบหกสิบปีแล้วมั้งฮะ
อืม นานมาก ค่ะ
มันมันเลยเป็นหนังสือที่ผมรู้สึกมันมันเหนือกาลเวลาสำหรับผมมากๆครับเรื่องนี้
สุดยอดมาก มิน่าเรา เราไม่แปลกใจที่เราจะได้เห็นปลายปากกาของเอิร์ธเองเนี่ยได้ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านเสียงเพลงกันเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราสั่งสมด้วยแหละ ที่เราได้อ่านเราได้เสพหนังสือภาพยนตร์ต่างๆ มันก็หล่อหลวมมาเป็นเรา ปกติเอิร์ธเองเนี่ยเป็นคนที่เขียนอะไรก็ต้องแบบมันผ่านกระบวนการของความคิดของตัวเรามาก่อน โดยเขียนจากเรื่องที่แบบใกล้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับใช่ครับ
แต่เราก็จะมีคำศัพท์มีจินตนาการจากสิ่งที่เราสั่งสมมาเยอะๆสุดยอดขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณผู้ฟังนะคะที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะต้องแบบว่ารีบไปตามหาแต่เอิร์ธเขาเอาเล่มสุดท้ายไปแล้ว ไม่รู้มีที่อื่นหรือเปล่า <laughs> อาจจะมีแบบว่าร้านหนังสือมือสองอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะยังหาได้อยู่ครับแต่ว่ามือหนึ่งก็น่าจะยากหน่อยเพราะว่ามันมันเขียนมานานมากแล้วครับแต่แนะนำจริงๆนะครับว่ามันเป็นหนังสือที่ให้แง่คิดแล้วก็สะท้อนสังคมแบบดีมากๆเล่มนึงเลยฮะ
นาน ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่เอิร์ธมาแบ่งปันกันด้วยนะคะ และแน่นอนอย่างที่บอกไปว่าจากการอ่านนะคะ ที่สั่งสมมาเองก็ทำให้เอิร์ธถ่ายทอดเสียงเพลงไว้เยอะแยะมากมายเหลือเกิน จนล่าสุดช่วงโควิดที่ผ่านมาก็มีการทำอัลบั้มที่เป็น อี พี อัลบั้มออกมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับขออนุญาตฝากผลงานนิดนึงนะครับก็เป็น อี พี อัลบั้มนะครับผลงานเพลงห้าเพลงใหม่ล่าสุดของผมนะครับมีชื่อว่า Songs About Her นะครับสามารถเข้าไปฟังได้ทาง YouTube Earth กษิเดช Official นะครับเป็นเพลงห้าเพลงที่ตั้งใจทำมากๆเลยครับเขาเขียนเองร้องเองครับท่านผู้ฟังถ้าไปฟังแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเอาเพลงของเอิร์ธมาฝากอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนเอิร์ธใหม่ เห็นว่ามีเรื่องราวที่ประทับใจเกี่ยวกับหนังสือเยอะมากนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมีหนังสือเล่มอื่นๆมาฝากคุณผู้ฟังในรายการอีกด้วยนะคะ
ครับยินดีเลยครับพี่จ้าครับ
งั้นขอบคุณเอิร์ธมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ช่วงนี้มีเรื่องเล่า